สวัสดีค่ะ ไม่ได้โชว์ผักปรังแดงตรงจุดนี้ 3 วันแล้วนะคะ ยอดเนี้ย เมื่อวันนั้นยาวประมาณ 3 คืบ แต่ตอนนี้ยาวเป็นวาแล้วค่ะ ยาวเป็นวาแล้วแทรกไปกับขอบหน้าต่างค่ะ แทรกไปกับขอบหน้าต่างนู่นน่ะ ขึ้นไปบนนู้น ยาวมากนะคะเนี่ย ยาวมากๆเลย ที่ดีใจคือยังไม่มีเพลี้ย โอ้ย ดีใจมากๆเลย เนี่ยค่ะ คือนะ เนี่ย งอกจากข้อใบ งามจริงๆ แล้วโตเร็วมาก ส่วนอันนี้ก็ที่วันนั้นยาวประมาณไม่กี่ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวดู อ๋อย <laughs> นึกว่าเป็นเรือบินน้ำลำนั้นเนี่ยเป็นเฮลิคอปเตอร์ เมื่อกี้เรือบินน้ำลำนั้นเพิ่งจะบินขึ้นไป นั่นไม่ใช่เรือบินน้ำนะคะ นี่อะไร ไม่รู้ค่ะ งามมาก ตัดยังไม่ลง แล้วยอดนี่ยื่นขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ยอดตรงนี้ อ้าว ใกล้ไป อ้าว <coughs> อุ้ย โทษค่ะ นี่ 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 นี่อีกยอดหนึ่ง ส่วนที่เห็นเป็นกลมๆนั้นคือมะกล่องข้าว งามเร็วมาก จะรอให้มะกล่องข้าวนั้นดอกบาน ดอกบานจะมีสีเหลือง นั่นก็โตเร็วมากค่ะ เม็ดที่ยังหลงเหลืออยู่เมื่อปีก่อนๆ ก็ยังงอกขึ้นมานะคะ นี่ก็เป็น อ้าว ยังซูมอยู่ นี่ ผักปรังแดง นู่นนะ เลื้อยขึ้นไปบนนั้น แทรกเข้าไปกับขอบกระจก งามจริงๆ งามมากๆ มาดูยอดย่านางบ้างค่ะ โอ้ มันงามจริงๆ งามมาก <laughs> งามจนต้องอวด ใบใหญ่มาก เคยไปทำคลิปผักปังหน้าบ้านคนจีน แถวแถวไชน่าทาวน์ แถวนั้นจะมีคนจีนอยู่เยอะ แต่ไม่ใช่ไชน่าทาวน์แมนฮัตตันนะคะ ใบผักปลังแดงงามมากๆเลย งามมาก บ้านแทบทุกหลังค่ะ เขาจะปลูกผักปลังแดง และก็ยังมีถั่วแปบแดง ไม่รู้ว่าปีนี้จะได้ว่างไปเก็บภาพผัก <laughs> ปลังแดงเอย ถั่วแปบแดง แล้วก็ฟักแม้ว มันจะเยอะมาก นั่นก็ยังเป็นเฮลิคอปเตอร์อยู่ นึกว่าเป็นเรือบินยังเป็นเฮลิคอปเตอร์อยู่ค่ะ มันงามมาก งามจนดีใจ อันนี้ก็เป็นหูเสือ ตัดหูเสือแล้วเสียดายไงคะ ตัดออกไปทิ้งเยอะมากอะ เสียดายเลยเอาสักยอดนึงสิมาปักลงในกระถางยะนาง เห็นไหมสูงเป็นศอกแล้วค่ะ ใบยะนางก็งามเนี่ยนะยังไม่มีเพลี้ยโอ้ดีใจมากค่ะตรงนี้ยังมียอดผักปังแดงอีกนะเนี่ย เนี่ยค่ะ นี่ งามมาก เลื้อย เดี๋ยวจะให้ดูยอดยาว นี่ค่ะ เลื้อย เลื้อยไปข้างหลัง ส่วนด้านหลังเนี่ยก็เลื้อยไปพันกับยอดกระถิน หมายถึงผักปลังแดง นี่มาดู ดูสิ จากนารายณ์ค่ะ สูง สูงท่วมหัวแล้ว รอไปสักพักหนึ่งแล้วจำเป็นที่จะต้องตัด ไม่ตัดไม่ได้ จากนารายณ์เขาบอกมีดอกนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยออกดอกเลย แม้กระทั่งหูเสือ เคยเห็นดอกของหูเสือออกดอกเป็นสีม่วง คล้ายกับดอกลาเวนเดอร์ นี่ก็ยังไม่ออกดอก นั่นก็เป็นที่พันกันนั้นเป็นยอดผักปลังนะคะ พันกัน งามมากเลย มันเป็นรกรกที่ มันเป็นรกด้วยใบไม้ด้วยพืช มันก็เลยเป็นรกที่ยังน่าดูอยู่ตอนนี้ ยังไม่มีเพลี้ย งามมากค่ะ งามจริงๆ โอ้โห ผักปลังคลุมย่านาง ดูสิย่านางโดนผักปลังคลุม รู้สึกว่าจะมีอยู่ใบหนึ่งที่จะเริ่มโทรมถึงกาลเวลาที่จะต้องตัดให้เขาเลื้อยไปสักพักหนึ่งจะตัด พอตัดแล้วผักปังเขาก็จะแตกใบใหม่ อุ้ยนี่ทำไมเหี่ยวไว้ทำไมเหี่ยว นี่ไง อุ้ยผักปังใบนี้เหี่ยว เพราะอะไรไม่รู้เนี่ยค่ะ นี่ใบอื่นเขาไม่เหี่ยวนะที่อยู่ในเครือเดียวกัน เครือเป็นเครือเป็นเถาค่ะ เป็นอยู่ในเถาเดียวกันมีใบเนี้ยเหี่ยว เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เนี่ยค่ะ นี่ อันอื่นยังไม่เหี่ยว ลมนิ่ง สังเกตจากใบไม้ข้างนอก ลมไม่พัด เมื่อลมไม่พัดเนี่ยอากาศจะอ้าว แบบนี้สิ เห็ดเกิดมา เห็ดจะเกิด ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ต้องขอโทษจริงๆ ไม่ได้แวะไปเยี่ยมใครเลย ขอโทษมากๆ ไว้พบกันใหม่นะคะ อุ๊ยอุ๊ยมาแล้วมาแล้ว นั่นไง นั่นไง อ้าวเขาอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ อ้าว บินแล้ว บินแล้ว บินไปทางนู้น ลับมุมตึก ไปทางด้านซ้ายค่ะ ลับมุมตึกไปแล้ว ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ